Lost cause, a fast fight. She ain't taking any prisoners, and she's just playing
นะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับ นะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Eagle Fantasy Golf นั่นเองนะฮะ Golf <laughs> มันไม่หนำใจเลย Eagle Fantasy Golf นะฮะ <laughs> นะผมก็เพิ่งโหลดเกมนี้มาเล่นได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็แบบว่ายังไงอะ แบบว่าคือเหมือนเกมนี้มันจะมีแบบว่าทีมนะฮะแบบว่าให้ทุกคน แบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยเข้ามาใช้ อยู่ทีมเดียวกันแบบอะไรเป็นกลุ่มๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลย นะซึ่งผมก็เพิ่งสร้างมานะครับ เลยแบบหาคนเพิ่มนะอ้าว กูจะมาโปรโมททีมกูนะฮะ โอ้ย ไหนๆเขาก็มาท้าแล้วนะเดี๋ยวเราไม่รับท้าเดี๋ยวเขาจะน้อยใจนะครับ แล้วก็มาเล่นกันสักตาแล้วกันนะฮะเราจะมาพนันกันนะครับ ว่าผมจะชนะมันหรือมันจะชนะผมนะฮะ สกอร์ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เฮ้ยอะไรอะชูกำลังเหรอ ตีไปแล้ว อุ้ยเกือบเท่ากันแน่ โอ้โห457กูแพ้แล้วล่ะ ไม่ต้องเอาอะไรมาตัดสินแล้วกูใช้สัญชาตญาณกูตัดสินได้ว่ากูแพ้แน่นอน เนี่ยดูนะ เห็นไหมฮะมันตีแค่ไม่กี่ทีนะครับ มันก็แทบจะลงหลุมอยู่แล้ว แล้วผมจะเอาอะไรไปรอดนะฮะ เย้ ตีหลุมด้วยนะครับได้ burst ได้ point มา 4,000 เขาก็ burst เหมือนกัน โอ้ คุณจะด่ามันดีดีไหมเนี่ย แค่นั้นยังตีไม่ลงเลยเนาะ ไม่อยากจะบอกว่าผมชนะแล้วล่ะ แพ้แล้วล่ะแพ้แล้วล่ะ กูแพ้แล้วล่ะ ฟุกชนะ <laughs> กูฟุกชนะหรอก นะครับอย่างที่บอกไปตามต้นคลิปเลยนะพอดีมีคนมาท้าก็เล่นกับเขาไปหน่อยแล้วกันนะฮะ เฮ้ยมีคนเข้าด้วยว่ะ ไม่ทีมคนมันดังเลย <laughs> ถามหน่อยว่าคนที่เข้ารู้จักกูบ้างหรือเปล่าเนี่ย นะครับก็ตามนี้เลยนะฮะชื่อทีมจะอยู่ข้างบนนะตรงสีเขียวๆนะครับที่เขียนว่า AM_SGZFN นะฮะก็ใครสนใจที่แบบว่าจะเข้าทีมที่ผมเล่นอยู่นะครับก็ พิมพ์ค้นหามาเลยนะฮะพิมพ์กดตรงเนี้ย ไอ้เอาทีมเนี่ยแล้วกดไอ้แท็บข้างบน enter เนี่ย แล้วคุณก็พิมพ์เลย AM_SGZFN นะกดค้นหาไป นะแล้วคุณก็จะเจอ อ้าวอ่านว่ามันไม่เจอแล้วกันเพราะว่าผมอยู่ในทีมนี้อยู่แล้วนะครับ นะคือคนที่แบบว่าอยู่ทีมอื่นนะฮะที่ยังไม่ใช่ทีมผมก็พิมพ์ค้นหามานะครับแล้วก็จะเจอกับทีมผมนั่นเองนะครับนะ ใครที่เล่นๆก็จะมาอยู่ทีมนี้ก็ได้นะหรือคุณจะไม่มาก็ได้นะผมแค่มาบอกเฉยๆนะเห็นทีมมันโล่งๆนะฮะ นะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลามาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ